อยากสวยเป๊ะปังต้องนพเก้าของเรานะคะ ตัวนี้นะคะใช้แล้วนะคะ พอถิงได้ test ลงไปนะคะ ก็รู้สึกว่าเนื้อบางเบามาก ตอนแรกเหมือนเหมือนดูแล้วเหมือนเนื้อจะแบบเข้มๆแต่พอแบบลอง test ดูแล้วคือแบบเนื้อบางเบามากเลยค่ะ คือชอบมากค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขออีกคนนึงเนาะในเฉดที่แบบผิวอีกอ๋อ ได้นะคะโอเค
ได้ค่ะ อ่า
ได้ค่ะได้ค่ะ โอเค เราลองดูสำหรับคนที่สีผิวเนาะที่แตกต่างกันแล้วลองใช้แป้งที่เป็นสีเดียวเบอร์เดียวเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวลองสัมภาษณ์น้องกันดูนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ เมื่อกี้น้องจริงๆก็เป็นผิวสีสีแบบว่าสว่าง
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวน้องมด
อันนี้สีแทนเนาะเดี๋ยวลองสัมภาษณ์น้องน้องเป็นยังไงบ้างเอ่ยใช้แป้งอ่ะแนะนำตัวนิดนึงลูก
ค่ะ น้องแนะนำตัวด้วย
ค่ะ เอ็ม จี เอ็น ศูนย์หก แนทปันธาริยายอดนะคะ ก็อันดับแรกเลยคือ ว้าวมากๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเข้ากับสีผิวเราได้ดีมากๆเลย
อ่า
เพราะว่า ส่วนตัวเป็นคนผิวแทน ไม่คิดว่าแป้งตลับเดียวเนี่ยจะเข้าได้กับทุกๆสีผิวค่ะ ก็ สั่งซื้อกันได้นะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ชอบไหมคะชอบกันไหมเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวแนทโชว์แป้งหน่อยค่ะโชว์แป้งหน่อย
ไหนคะ อ่ะ
ไหนไหนไหนใครใครอยากแชร์บอกได้ใครอยากแชร์บอกได้
เดี๋ยววิวของเชิญค่ะ
อ่า
เลยเดี๋ยวมาดูได้เลยค่ะ
น้องมดเดี๋ยวนะ อ่ะ น้องศูนย์สองก่อน เอาเลยค่ะลูก
ขออนุญาตนะคะ เบอร์ศูนย์สองนะคะ ก็อยากจะแชร์ให้กับทุกคนเห็นมากๆเลยค่ะคือปิ่นได้ลองใช้เอ่อหนึ่งฝั่งนะคะ
โทษนะคะ
ก็คือครึ่งนี้ครึ่งซ้ายนะคะ
อ๋อ
เห็นความแตกต่างชัดเจนมาก
จริงด้ว ย
ก็คือฝั่งนี้นะคะ จะมีรอยดำแล้วก็มีความมันอยู่แล้วก็รองพื้นที่ลองมาเนี่ยยังไม่เรียบเนียนแต่ฝั่งนี้นะคะ
อืม
ที่ได้ใช้แป้งนพเก้าไปแล้วคือเนียนมาก แล้วก็แบบคุมมันได้ดีมาก แล้วก็ที่สำคัญคือทึ่งมากๆจริง ๆ ค่ะว่าแป้งตลับเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกสีผิว ตอนแรกแอบกังวลค่ะ แต่พอได้ใช้แล้วคือเนียนมากแล้วคือเนื้อสัมผัสนุ่มมากจริง ๆ ค่ะนพเก้าเท่านั้นจริง ๆ ค่ะทุกคน
เลิศมา
ขอบคุณมาก
กว้าว
โอเค เดี๋ยวจะมีอีกท่านหนึ่งเนาะอยากจะแบ่งปันหนูเห็นบอกว่าว้าวมากเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะที่ก็แต่
สวัสดีค่ะ ป๊อกกี้ เอ็ม จี เอ็น หนึ่งสาม ชัชนกหงคำพานะคะ ต้องบอกว่าตอนที่หยิบมาว้าวมากก็คือเรา test ที่หลังมือก่อน หลังมือของป๊อกกี้จะมีแผลเป็น ซึ่งตอนแรกแบบเพิ่งโดนข่วนมาหมาดๆเลยแบบมันชัดมากเราก็เลยอุ๊ยงั้นลองปิดแผลเป็นที่หลังมือซิ ก็คือปิดได้แบบเห็นผลแบบชัดเลยนะ เพราะว่าตอนแรกมันจะแบบว่าเป็นรอยคล้ำแล้วก็ดำเลย และที่สำคัญค่ะเขาตอบโจทย์สำหรับสาวเอเชียนะคะ ไม่ว่าคุณจะเฉดเฉดสีผิวสีแทน สีขาวหรือทุกเฉดสีสามารถใช้ได้เลย จบปัญหาหน้าก็หน้าไม่ลอยนะคะ จบปัญหาเลยที่บอกว่าอะไรนะหน้าก็พอขอไม่ต้อง
ค่ะ
<laughs> ต้องยกให้นพเก้าเลย เพราะว่าเขาใช้ได้ทุกเฉดสีจริงๆ ขอบคุณค่ะ
เลิศมากปรบมือค่ะอานาโช
สวยมาก ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีน้องๆท่านไหนอยากแชร์ไหมโอเคเลย
อ่ะยกมือได้เลยนะใครอยากแชร์ยกมือได้เลยนะอ่าแบบโอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำเงินนะคะ เอ็ม จี เอ็น ศูนย์เจ็ด ค่ะพัจิราแก้วทองนะคะ ครั้งแรกที่น้องน้ำเงินได้ใช้แป้งนพเก้านะคะ รู้สึกเลยว่าผิวมันเรียบเนียนมากเลยค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของเอ่อโปรตีนใยไหมนะคะ น้ำมันดอกคำฝอย ใบบัวบก ทำให้ผิวของเราอะมีความชุ่มชื้นและบำรุงไปในตัวค่ะ ผิวไม่อุดตัน ไม่เป็นสิว ไม่เป็นคราบ สามารถใช้เซตเมคอัพระหว่างวันได้ น้ำเงินได้ลองเซตใต้ตาไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าใต้ตาของน้ำเงินเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ จากที่ตอนแรกมันจะมีส่วนมันอยู่อะค่ะ ตัวนี้นะคะ ทุกสีผิวสามารถใช้ได้ค่ะ ไปตามกันนะคะ กันน้ำกันเหงื่อต้องนพเก้าค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ น้องน้ำเงิน เอ็ม จี เอ็น ศูนย์เจ็ด นะคะทุกท่านค่ะ น้องๆอยากจะบอกไว้เลยค่ะว่าน้องสวยทุกคน วันนี้ออร่าเต็มที่